สวัสดีครับ พบกับผมนักกฎหมายเอกนะครับ วันนี้จะมาพูดในเรื่องของอาการส่งใบสั่งนะครับของตำรวจเนี่ย ทางไปรษณีย์นะครับ ซึ่งตอนนี้มีระเบียบสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ ออกมาแล้วเมื่อวันที่ สิบสอง กรกฎาคม โดยในระเบียบนี้นะครับ จะให้มีผลวันถัดไปก็คือ วันที่ สิบสาม กรกฎาคมเลยนะครับ ก็ระเบียบตัวนี้ก็มีผลบังคับแล้วนะครับ โดย ให้ เจ้าพนักงานจราจรนะครับ ที่ออกใบสั่งเนี่ยกรณีที่ไม่พบนะครับ ผู้กระทำความผิดก็อย่างเช่นการถ่ายภาพนะครับ ที่รถที่ขับ ด้วยความเร็วนะครับ ด้วยกล้องอัตโนมัตินะครับ ตามจุดต่างๆเนี่ยไอ้กรณีอย่างเงี้ยจะไม่รู้ว่าผู้กระทำความผิดเป็นใครนะครับตำรวจก็จะส่งใบสั่งเนี่ย ไปที่บ้านนะครับ หรือว่าตามภูมิลำเนาของเจ้าของรถนะครับ หรือว่าผู้ครอบครอง ซึ่งปกติเนี่ย ใบสั่งตำรวจนะครับ ก็จะเป็นกระดาษ จดหมายนะครับ ส่งไปให้ ผู้กระทำความผิดที่บ้านนะครับ ซึ่งระเบียบตัวนี้ ออกมา วิธีการส่งนะครับ โดยให้ส่งนะครับ โดยทางไปรษณีย์ตอบรับเท่านั้นนะครับ กรณีที่ส่งเป็นการส่งลงทะเบียนธรรมดาเนี่ย ใบไปรษณีย์ตอบรับก็จะเป็นใบสีเหลืองนะครับ ขนาดเท่าประมาณฝ่ามือนะครับ ก็จะเวลาส่งไปนะครับ ผู้รับก็จะต้องเซ็นชื่อรับเอกสารนะครับ แล้วเอกสารตัวนั้นไปรษณีย์ก็จะตีกลับไปให้ต้นทางที่ส่งมานะครับ แต่ถ้าเป็นการส่งแบบ ลงทะเบียน อี เอ็ม เอส นะครับ ใบใบไปรษณีย์ตอบรับก็จะเป็นใบสีฟ้านะครับ ขนาดเท่ากันนะครับ แค่นั้นเองนะครับ ที่จะแนบไปกับจดหมาย แล้วก็ให้ผู้รับเนี่ยเซ็นกลับมาเพื่อเป็นหลักฐานว่ามีการส่งไปปลายทางจริงนะครับ แล้วก็ปลายทางเนี่ยมีการเซ็นรับจริงนะครับ อันเนี้ย ก็จะดีกว่าเดิมที่เป็นการแบบส่งเพื่อ ลงทะเบียน ธรรมดาหรือลงทะเบียนแบบเหมารวมนะครับ ที่เป็นรายปี นะครับ กับไปรษณีย์เนี่ยส่งไปแล้วไม่รู้ว่ามีการได้รับจริงหรือเปล่านะครับ อันเนี้ย เป็นข้อปฏิบัติที่ดีนะครับ ส่วนการส่งนี้นะครับ ระเบียบนี้นะครับ ก็จะบอกด้วยว่าให้ตำรวจเนี่ย ส่งนะครับ ใบสั่งเนี่ยให้กับผู้ครอบครองรถเนี่ยภายใน สามสิบ วันนับนะครับ นับตั้งแต่วันที่เจ้าพนักงานเนี่ยพบการกระทำความผิดนะครับ และ ให้ถือว่านะครับ ผู้กระทำความผิดเนี่ยได้รับนะครับ ใบสั่งเนี่ย เมื่อพ้นกำหนด สิบห้า วันนะครับ นับแต่ที่มีการส่งจดหมายออกไปนะครับ ดังนั้นเนี่ยต่อไปนะครับ ผู้กระทำความผิดนะครับ หรือว่าใครที่ได้รับใบสั่งนะครับ ถ้ายังเป็นการส่งใบสั่งในแบบเดิมนะครับ ไม่มีใบตอบรับเนี่ย อันนี้นะครับ ถือว่าเป็นการสั่ง ถือว่าเป็นการส่งโดยไม่ชอบนะครับ ก็จะไม่มีผลบังคับ ตามกฎหมายนะครับ ส่วนกรณีที่มีการส่งโดยถูกต้องนะครับ มีใบตอบรับไม่ว่าจะเป็นใบสีเหลืองหรือใบสีฟ้าก็ตามนะครับ อันเนี้ยก็จะมีผลสมบูรณ์ตามกฎหมายนะครับ ซึ่งก็จะโยงไปกับเรื่องที่มีข่าวก่อนหน้านี้นะครับ ในเรื่องของ อาการ ได้รับใบสั่งแล้วไม่ชำระภายในกำหนดนะครับตำรวจก็จะมีสิทธิ์ที่จะไป แจ้งขนส่งนะครับ อายัดการต่อภาษีประจำปีนะครับ หรือแม้แต่ที่จะเรื่องของการออกหมายจับนะครับ ตามที่เป็นข่าวกันนะครับ ซึ่งกรณีนี้ในทางปฏิบัติจริงๆ ก็ไม่ใช่เรื่องง่ายนะครับ ซึ่งมีขั้นตอนแล้วก็มีการดำเนินการทางเอกสารเยอะพอสมควรดังนั้นเนี่ย ท่านผู้ ผู้ใช้รถใช้ถนนทั้งหลายนะครับ ก็ไม่ต้องกังวลถึงจุดนั้นนะครับ แต่อย่างไรก็ตามนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านเนี่ย ใช้รถใช้ถนนอย่างปลอดภัยนะครับ ปฏิบัติตามกฎหมายและกฎจราจรอย่างเคร่งครัดนะครับ เพื่อความปลอดภัยของตัวท่านเองและผู้ใช้ถนนร่วมร่วมกันทุกท่านนะครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ